ครับนี่ก็คือทางเข้าสถานีรถไฟ ตีวังเวียงนะครับ ทางด้านขวานี่นี่นี่มานี่มานี่ อันนี้เป็นตีจองตั๋วนะครับ ถ้าท่านมาควรจองตั๋วก่อนล่วงหน้าสัก หนึ่งวันหรือสองวันครับถ้าจะให้ปลอดภัยนี่สองวันครับ ถ้าวันเดียวนี่อาจจะหมดครับ ท่านอาจจะบ่ได้เดินทางตามที่ท่านต้องการนะครับ ที่จองตั๋วนี่เป็นห้องว่าบอนนะครับ ตั๋วเนี่ยเป็นห้องว่าปี้นะนี่ แต่มันต้องกลัวมานะอู้เมืองด้วยนะครับเป็นหู้เรื่องครับอู้หู้เรื่อง อู้ยองซ้ำดีครับ นี่ เป็นเรียงเป็นต่อแถวกันซื้อตั๋วนะ ถ้าท่านออกจาก ทางออกมาละตรงเข้าไปเลย ถ้าท่านจะจะออกจาก สถานีไปละ เข้าเมืองไปทางพุ้น พุ้น พุ้นพุ้นก็เป็นตี เปิ้นมา เปิ้นมาฮับมาส่ง ผู้โดยสาร เปิ้นตรวจตั๋ว
Specified racks or the luggage room on the far end of the coach. Please take out the cups, umbrellas, and other items in the side pockets of the backpack on the luggage rack to avoid the dropping and hurting others. The next station is Luang Prabang Station.
ບັນດາທ່ານຍິງແລະທ່ານຊາຍ ສຳລັບທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ຫາກໍຂຶ້ນລົດ ກະລຸນາເຂົ້ານັ່ງຕามບ່ອນນັ່ງລະບຸໃນປີ້ລົດໄຟຂອງທ່ານ ຂໍໃຫ້ບັນດາທ່ານນຳກະເປົາ ແລະເຄື່ອງຕິດໂຕຂອງທ່ານໄວ້ໃນຊັ້ນເກັບມ້ຽນເຄື່ອງຂ້າງເທິງຂອງບ່ອນນັ່ງໃຫ້ໝັ້ນທ່ຽງ ສຳລັບຈອກນ້ຳ ຄັນຮົ່ມ ແລະເຄື່ອງອື່ນໆ ແມ່ນບໍ່ໃຫ້ເອົາໄວ້ຂ້າງເທິງ ໂດຍໃຫ້ຮັກສາໄວ້ໃກ້ກັບໂຕທ່ານ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ຕົກໃສ່ຄົນອື່ນໄດ້ຮັບບາດເຈັບ ສ່ວນກະເປົາຂະໜາດໃຫຍ່ຂອງທ່ານ ໃຫ້ວາງໄວ້ຈຸດວາງກະເປົາຂະໜາດໃຫຍ່ທີ່ທາງລົດໄຟກຳນົດ ສະຖານີຕໍ່ໄປແມ່ນສະຖານີຫຼວງພະບາງ.
ครับตอนนี้ลุงจ๊าบก็ได้ลงจาก รถไฟมาครับ ตอนนี้ลุงจ๊าบอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟหลวงพระบาง นี่ก็เป็นบริเวณทางด้านหน้าของสถานี สำหรับการเดินทางที่เข้าเมืองหลวงพระบางนะครับ มีรถ เยอะแยะนะครับ รถโดยสารเปิ้นจะมีบริการทางด้านล่าง การรถโดยสารที่จะเข้าไปในเมืองหลวงพระบางเนี่ยคนละ สามหมื่นห้าพัน กีบนะครับ
ไม่มีสัญญาณขี่รถไฟมาแล้วบ่มีสัญญาณ เดี๋ยวแม่ตู้เขาไปซื้อปี้รถเข้าในเมืองก่อนเด้อ แล้วเขาสิโทรหาใหม่ บ๊ายบาย
ที่ท่านเห็นอยู่ทางด้านล่างนะครับ รถตู้นะก็คือรถที่จะเข้าไปในเมืองหลวงพระบางนะครับ รถโดยสารนะครับ ครับลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ทริปหน้าลุงจ๊าบจะไปไหน ถ้าชอบกดติดตามเน้อ ขอบคุณนักๆหลายๆครับที่เข้ามาพอเข้ามาชมคลิปของลุงจ๊าบ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ